เรื่องก็จะเปิดมาที่ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่บ้านคนเดียว เขารู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่ามีคนอยู่ข้างในบ้าน เขาก็เลยไม่ได้เปิดประตูเข้าไป แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ได้ไปแอบดู ปรากฏว่าข้างในนั้นไม่มีใคร แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปดูรูปเขากับแม่ของเขา แล้วเขาเนี่ยก็ได้ไปนอน ตอนที่เขานอนเขาก็ได้ฝันถึง ตอนที่พ่อของเขากำลังทำร้ายแม่ของเขาอยู่ ซึ่งทำให้เขานอนไม่หลับ และเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาอาบน้ำ ซึ่งเวลาที่เขาตื่นขึ้นมาอาบน้ำมันเป็นเวลาตี 5นี่ก็ผ่านมา4 ปีแล้วนะ ตั้งแต่พ่อนายน่ะหายตัวไป นายน่ะไม่รู้สึกคิดถึงเขาบ้างหรอ คือว่าผมก็คิดถึงเขานะครับ แต่ว่าจะทำยังไงได้ ก็พ่อของผมเขาหายตัวไป ภาพก็จะตัดไปที่โรงเรียน ตอนนี้เนี่ยเพื่อนหัวฟ้าของนายเอก ก็กำลังนั่งคิดอยู่ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยนายเอกไม่ค่อยมาโรงเรียนเลย แต่จู่ๆเนี่ยเขาก็เหลือบไปเห็นที่ห้องน้ำเหมือนมีคนกำลังอยู่ นายเอกที่อยู่ที่บ้าน ตอนนี้เขากำลังจะทำอาหาร แต่ว่าน้ำที่บ้านมันดันไม่ไหล เขาก็เลยออกไปซื้อของข้างนอก แต่ในขณะทางกลับนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนกำลังตามเขามาอยู่ แต่มันก็เป็นแค่ที่เขาคิดไปเอง มันไม่มีใครตามเข้ามาหรอก ในขณะที่เขากำลังอยู่บนรถนั้น เขาก็ได้เห็นภาพหลอน เป็นตัวเอง เห็นตัวเองในอีกเวอร์นึง เป็นเวอร์ที่เขาไม่อยากเห็น แล้วหลังจากนั้นนายเอกก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตกตึก แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เขากำลังคิด ตอนที่เขากำลังจะตกตึกนั้น มันเป็นความจริง แต่ในขณะที่เขากำลังจะตกไปนั้น ก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งเข้ามาช่วยเขาไว้ทัน ซึ่งรุ่นน้องคนนี้เขาอยู่ปี 2 ซึ่งก็ดูเหมือนว่ารุ่นน้องคนนี้เนี่ยเขาจะรู้จักกับนายเอกมาก่อน แล้วหลังจากนั้นนายเอกก็ได้พกบุหรี่ขึ้นมาสูบ รุ่นน้องหัวดำที่เห็นเขาก็เลยบอกไปว่า นี่รุ่นพี่สูบบุหรี่ด้วยเหรอครับ รู้ไหมครับว่ามันเหม็นมาก รุ่นพี่ก็เลยบอกว่าทำไมนายขี้จุกจิกแบบนี้ล่ะ ให้ฉันเดานะ นายคงจะยังไม่มีแฟนสินะ รุ่นน้องก็เลยตอบกลับมาว่าใช่ครับรุ่นพี่ รุ่นพี่เดาถูกได้ไงเนี่ย นายเอกก็เลยบอกไปว่า อะไรกันเนี่ย ฉันแค่เดาเล่นเองนะ นายเอกก็บอกกับรุ่นน้องหัวดำว่า เพื่อเป็นการตอบแทนที่นายช่วยฉันจากการตกตึก เดี๋ยวฉันจะพานายไปเลี้ยงข้าวเอาไหม แล้วนายเอกก็ได้พาน้องหัวดำกลับมาที่บ้าน หลังจากนี้เราจะขอเรียกน้องหัวดำว่าพระเอกนะ นายเอกก็ได้พาพระเอกมานั่งกินข้าวที่บ้านของตัวเอง นายเอกก็บอกกับพระเอกไปว่า เออ ขอโทษด้วยนะที่ฉันน่ะพานายไปกินร้านอาหารหรูๆไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้น่ะฉันไม่มีตังค์ พระเอกก็ได้มองอาหารที่นายเอกทำแล้วเขาก็บอกว่าทำไมรุ่นพี่เก่งจังเลยครับเรื่องการทำอาหารเนี่ย นายเอกก็เลยบอกว่าอ๋อมันธรรมดาน่ะก็ฉันมันเก่งอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้กินข้าวด้วยกันพระเอกก็เลยบอกไปว่า รุ่นพี่ครับทำไมผมมาที่บ้านรุ่นพี่ผมไม่เห็นพ่อแม่ของรุ่นพี่เลย แม่ของฉันน่ะเสียไปนานแล้วส่วนพ่อของฉันน่ะก็หายไป4 ปีแล้วตอนนี้ฉันกำลังหางานทำส่งตัวเองเรียนอยู่น่ะ พระเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่ของเขาอ่ะก็ไม่ได้อยู่กับเขาเหมือนกันพ่อกับแม่ของเขาอ่ะติดหนี้ก็เลยต้องไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็ทิ้งเขาให้เรียนที่นี่นี่แหละ แต่จู่ๆเนี่ยพระเอกก็ได้เข้ามาจับมือนายเอกไว้ นายเอกก็เลยบอกว่า นายมาจับมือฉันทำไมอ่ะ พระเอกก็เลยบอกว่าอ๋ออารมณ์มันพาไปนะครับก็รุ่นพี่มันน่ารักนี่ นายเอกก็บอกกับพระเอกไปว่า งั้นฉันจะไปเอาเบียร์ที่ตู้เย็นมานะนายน่ะจะดื่มด้วยไหม พระเอกก็เลยบอกว่าถ้าเกิดรุ่นพี่ดื่มผมก็ดื่มด้วยครับแล้วนายเอกก็ได้จับมือเขาที่พระเอกจับเมื่อกี้เอามากอดไว้ แล้วทั้งสองคนก็มานั่งดื่มด้วยกัน พระเอกเนี่ยมันก็บอกไปว่าขอโทษด้วยนะครับรุ่นพี่ที่เข้ามากวน นายเอกก็เลยบอกว่าฉันเห็นนายขอโทษฉันเกือบ100 รอบแล้วมันเป็นคำพูดติดปากของนายหรือไง พระเอกก็เลยบอกว่าคงจะเป็นงั้นมั้งครับก็ผมพูดกับรุ่นพี่ว่าขอโทษตลอดเลยพอทั้งสองคนดื่มเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็เริ่มรู้สึกเมา พระเอกก็เดินไปสะดุดอยู่ที่ห้องนึงแต่นายเอกเนี่ยก็เข้ามาขวางไว้พระเอกก็ได้ชี้นิ้วถามว่ารุ่นพี่ครับห้องตรงนั้นน่ะคือห้องอะไร นายเอกก็เลยบอกว่าอ๋อห้องนั้นน่ะเหรอห้องนั้นคือห้องเก็บของยังไงล่ะ พระเอกก็เลยบอกว่ารุ่นพี่ผมขอเข้าไปดูได้ไหม นายเอกก็เลยบอกว่านายน่ะอย่ามาจุ้นเรื่องส่วนตัวของฉันสิ แล้วหลังจากนั้นนายเอกก็ได้ขอตัวไปอาบน้ำ พระเอกก็ได้มายืนดูรูปสมัยเด็กของนายเอกแล้วเขาก็ได้พูดไปว่านายเอกตอนเด็กเนี่ยน่ารักจังเลยนะ แต่จู่ๆเนี่ยนายเอกก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เห็นพระเอกเนี่ยกำลังจับรูปของเขาอยู่เขาก็เลยเข้าไปตีมือพระเอกแล้วก็บอกว่า นายน่ะอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปนอนด้วยกัน พระเอกเนี่ยก็ดีใจใหญ่เลยว่าเขาเนี่ยได้มานอนห้องเดียวกับนายเอก แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้เอาเสื้อนายเอกมาดมเขาก็ได้ชูบูต่อหน้านายเอกในขณะที่นายเอกกำลังหลับ และเขาเนี่ยก็แอบเอาน้ำของเขาเนี่ยไปป้ายที่ปากของนายเอกด้วย แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พูดออกมาว่า รุ่นพี่น่ะเป็นของผมวันต่อมาพระเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาเซอร์ไพรส์นายเอกที่ห้องนายเอกก็ตกใจเลยว่านายน่ะมีกุญแจเข้ามาในห้องของฉันได้ยังไง เมื่อวานก่อนที่ผมจะกลับผมแอบหยิบกุญแจของรุ่นพี่ไปคาบมา นายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกโกรธพระเอกใหญ่เลยแต่พระเอกเนี่ยก็บอกว่าผมแค่ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์รุ่นพี่เองทำไมรุ่นพี่ต้องโกรธผมด้วย นายเอกก็เลยบอกว่านี่นายเล่นเอากุญแจของฉันไปแบบนี้ฉันจะไม่โกรธได้ยังไง งั้นฉันจะคืนค่ากุญแจให้นายทีหลังละกันนะ แล้วพระเอกเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเนี่ยชอบนายเอกเข้าให้แล้ว แต่เขาก็ยังคิดในใจว่าเขาเพิ่งเจอนายเอกไม่กี่วันนี้เองทำไมความรู้สึกชอบของเขาน่ะมันถึงแรงขนาดนี้ และเขาเนี่ยก็ทำท่าจะเข้าไปเหมือนจับคอนายเอก แต่นายเอกเนี่ยก็ได้หันมาพอดีและเขาก็ได้ยื่นน้ำให้พระเอก แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้จับนายเอกกดติดผาผนังไว้ รุ่นพี่อย่ากดผมเลยนะครับ ผมน่ะแค่อยากจะเซอร์ไพรส์รุ่นพี่เอง แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ขอตัวกลับ ช่วงดึกวันนั้นพระเอกก็ได้มาดักรอนายเอกอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัย พร้อมกับของบางอย่างในมือ และหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินตามนายเอกไปเรื่อยๆ แต่จู่ๆเนี่ยนายเอกก็ได้หายไป แล้วนายเอกเนี่ยก็ได้แวบเข้ามาถอดแมสเขาออก นายเอกเนี่ยเดาไม่ผิดเลยว่าคนที่ตามเขามาตลอดเนี่ยก็คือพระเอกนั่นเอง พระเอกที่เห็นอย่างนั้นแล้วเขาก็ได้ถามกับนายเอกไปว่า รุ่นพี่รู้ได้ไงว่าผมน่ะแอบตามรุ่นพี่มา นายเอกก็เลยบอกว่า ฉันน่ะเดานายไม่ยากหรอก ข้าวของที่นายซื้อมาเซอร์ไพรส์ฉันเนี่ยมันก็เป็นของที่ฉันใช้ทั้งหมด ทั้งๆที่พวกเราน่ะเพิ่งเจอกันครั้งแรก แล้วฉันก็รู้ด้วยนะว่านายน่ะเอาเสื้อฉันไปทำเรื่องอย่างว่า แต่ยังไงก็เถอะฉันน่ะจะให้อภัยนาย พระเอกก็เลยบอกว่า รุ่นพี่เนี่ยฉลาดมากเลยนะ แต่ยังไงก็เถอะรุ่นพี่น่ะมาโทษผมไม่ได้หรอกที่ผมเข้าไปยุ่งพัวพันกับชีวิตรุ่นพี่ แต่ว่าตอนนี้น่ะผมหยุดไม่ได้แล้ว ยังไงผมน่ะก็จะต้องเข้าไปอยู่ในใจของรุ่นพี่ให้ได้ และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้จับมือนายเอกไว้ นายเอกก็บอกว่านายน่ะจะทำอะไรฉัน แต่จู่ๆเนี่ยพระเอกก็ได้ฉีดบางอย่างเข้าไปในตัวของนายเอกทำให้นายเอกเนี่ยสลบไป นายเอกที่ตื่นขึ้นมาในบ้านของตัวเองเนี่ยเขาก็งงว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ไง แต่พระเอกเนี่ยก็บอกไปว่าทำไมรุ่นพี่ต้องทำตัวน่ารักแบบนี้ด้วย รู้ไหมว่ามันยากนะที่จะหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ทำเรื่องอย่างว่ากับรุ่นพี่ รุ่นพี่น่ะน่ารักมากจริงๆ พระเอกก็บอกว่าเขาน่ะอยากจะทำอะไรหลายอย่างตอนที่นายเอกหลับอยู่ แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่กล้าทำเพราะว่านายเอกเนี่ยน่ารักเกินไป นายเอกก็เลยบอกว่านายน่ะชอบฉันใช่ไหม แล้วทำไมนายน่ะถึงทำแบบนี้ พระเอกก็เลยบอกว่าก็เพราะว่ารุ่นพี่น่ะน่ารักยังไงล่ะ และเขาเนี่ยก็ได้ถกเสื้อนายเอกขึ้น และเขาเนี่ยก็กำลังจะทำเรื่องอย่างว่า แต่นายเอกเนี่ยก็บอกว่าเราน่ะจะทำเรื่องแบบนี้กันไม่ได้นะ แล้วนายเอกก็บอกว่านายคิดว่าฉันจำนายไม่ได้หรอ ฉันน่ะจำนายได้ ภาพก็จะตัดย้อนไปสมัยมัธยม พระเอกเนี่ยมักจะโดนเพื่อนล้อว่าเป็นไอ้งั่งเป็นไอ้โง่ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กเนิร์ด และเขาเนี่ยก็ใส่แว่น ตรงข้ามกับนายเอกเลยที่เขาเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็มีคนชอบมากด้วย วันหนึ่งพระเอกกำลังโดนเพื่อนรุมแกล้งแต่จู่ๆเนี่ยนายเอกก็ได้เข้ามาช่วยเขาไว้ ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้พระเอกเนี่ยตกหลุมรักนายเอก เขาเนี่ยก็คิดอยู่มาเสมอเลยว่ารุ่นพี่คนนั้นน่ะจะมีแฟนหรือยังนะ รุ่นพี่คนนั้นน่ะเขาจะชอบของแบบไหน รุ่นพี่คนนั้นน่ะทำอาหารอร่อยไหมพระเอกเนี่ยคิดมาตลอดหลายปีเลยจนกระทั่งเขาได้เจอกับนายเอกที่มหาวิทยาลัยภาพก็จะตัดมาตอนที่ทั้งสองคนกำลังอยู่ด้วยกัน พระเอกกับนายเอกก็กำลังจะทำเรื่องอย่างว่ากันแต่จู่ๆเนี่ยนายเอกก็ได้ถามกับพระเอกไปว่า นายน่ะรักฉันไหม นายรักฉันหรือเปล่า นายรักฉันจริงๆไหม พระเอกก็เลยบอกว่าผมยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าผมชอบรุ่นพี่หรือเปล่า แต่ว่าผมน่ะนึกถึงหน้ารุ่นพี่ทุกวันเลยผมน่ะอยากจะให้รุ่นพี่น่ะ ผมอยากจะให้รุ่นพี่อยู่กับผมตลอดไป แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้อึบๆกัน วันต่อมานายเอกก็ได้ไล่พระเอกออกไปจากห้องและเขาก็บอกว่าวันนี้นายต้องกลับไปที่ห้องของนายได้แล้วนะ นายจำไม่ได้หรอเมื่อวานนายทำอะไรกับฉันไป พระเอกก็เลยบอกว่าผมน่ะอยากจะเจอหน้ารุ่นพี่ตลอดทั้งวันเลยให้ผมอยู่ที่นี่กับรุ่นพี่ได้ไหม นายเอกก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะฉันจะสอบแล้วแต่นายเอกเนี่ยก็ใจอ่อนยอมให้พระเอกนอนด้วยไปคืนสุดท้าย คืนนั้นในขณะที่นายเอกกำลังหลับอยู่นั้นเนี่ยพระเอกก็แอบเปิดประตูเข้าไปในห้องที่นายเอกห้ามไม่ให้เปิด และเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปเห็นตู้ฟรีซบางอย่างอยู่ ซึ่งเขาก็งงว่าห้องนายเอกเนี่ยมันเล็กนิดเดียวเองและเขาก็อยู่คนเดียวด้วยทำไมต้องมีตู้เย็น 2-3 อันแต่จู่ๆเนี่ยนายเอกก็ได้เปิดประตูเข้ามาเห็นพระเอกพอดี นายเอกก็เข้ามาถามว่าฉันคิดว่านายจะรักฉันซะอีกแต่นายน่ะกลับสงสัยในตัวฉัน นายน่ะอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฉันงั้นหรอ พระเอกก็เลยบอกว่าผมไม่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรุ่นพี่หรอกก็ผมรักรุ่นพี่จริงๆ นายเอกก็เลยบอกว่าฉันไม่เชื่อนายแล้วงั้นนายจะแอบเข้ามาในห้องนี้ทำไมล่ะตอนที่นายแอบดูรูปของฉันสมัยตอนเด็กนายเห็นรูปของฉันแล้วใช่ไหม พระเอกก็เลยบอกว่าผมน่ะยังไม่ได้เห็นอะไรของรุ่นพี่เลยนะนายเอกก็ได้เข้ามาใกล้พระเอกขึ้นเรื่อยๆ และเขาเนี่ยก็ได้บังคับให้พระเอกเปิดตู้เย็นนั้น ซึ่งตอนที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ย เขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนนึงนอนอยู่ข้างในนั้นพระเอกก็เลยบอกว่าคนที่อยู่ในตู้นี้เป็นแม่ของรุ่นพี่หรอ นายเอกก็เลยบอกว่าใช่ฉันเอาแม่ของฉันมาแอบพ่อของฉันไว้น่ะ เผื่อบางทีพ่อของฉันกลับมาเขาอาจจะกลับมาทำร้ายแม่ของฉันก็ได้ ตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้วฉันก็เลยต้องขังเธอไว้แบบนี้ ฉันขอโทษจริงๆนะที่ฉันปกปิดเรื่องนี้กับนายมาตลอด นายยังคงรักฉันไหมพระเอกก็เลยบอกไปว่าไม่ว่าอะไรที่เป็นรุ่นพี่ ไม่ว่ารุ่นพี่จะทำอะไรแบบไหนไม่ดี ยังไงผมก็รักรุ่นพี่อยู่ดี